อะไรว้าว
สวัสดีครับ
จุจุ
จูครับ
ย่างเหรอ ส่งให้ด้วย
มาทาน
อืม อืม
อันนี้ทำกับข้าวหรือทำกับแกล้มครับตัวนี้
กับแกล้มครับทำแต่ทำกับแกล้ม ไม่ค่อยถนัดกับทำกับข้าวครับ
มันไปละสองร้อยห้าสิบบาทขนาดนั้นเลยบ่
เดี๋ยวไม่ใช้เครือบ่ได้ เดี๋ยวบ่ได้ซื้อหรอกที่
โอ้ยน่าค่อยติดธรรมดาจัง
ของแท้ ก่อนจะมาหาเนี่ยผมสอบดังไฟก่อนตัว
นะ
ตัวนี้สิบ่บ่ซอยใหญ่นะครับซอยซอยซอยหน่อยว่า เวลาผัดเนื้อมันสิปูดปูดออก
คุณนึกว่ากำลังว่าสิเอ็นกายลงจังหน่อยโทรมาบอกเอามาเอาไก่มาปั๊มเลย
กดหน่อยเด้อ
ใครออก
ยัง
อืม
บ่ดีเลยวะ ต้องทายยังก่อนเด้อ
บอกค่อยๆเองได้เนื้อ
เอามานั่งใส่กดหน่อยก็ได้
โอ้ใครมาหาเอ่ย ได้ชุดแท้มาเนี่ย ว้าว
เทียนใส่ทั้งกาดนี่บ่ได้กี่คานนะครับความหอมอยู่ที่การนี่ครับ
อันนี้ยังผัดเผ็ดบ่
ไอ้กะเพราไอ้ง่ายดี
หมูกะเพราบ่
แต่ตัวสะใบเก่านะพี่เนี่ยงามเลย กรอบมาเลย
ดูดี ดูดีๆอย่าตีใส่เธอนะสิทำไมวันนี้
อันนี้น้องมาตั้งเป็นงาน ไม่ตับเอาสู้กิน
ครับผม
ไม่ตับบังฮง ไม่ตับบังฮงอันนั้นยังน้องเผ็ดอะไร
เอ่อ fish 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 slider
ที่สไลเดอร์
fish slider
ทางทางนี้ที่สไลเดอร์
fish slider นี่แหละได้อยี่น้องนี่ นี่ครับ
นี่ที่สไลเดอร์เหมือนกัน
ได้อยี่น้องมา วันนึงเกือบเดะ
น้องไส้ น้องไส้มันไม่ใช่สู้กินมัน
วันนึงเกือบเดะงุ่มคนเหมือนกันนี่ ใช่ไหม
เห็นไหม
เห็นยางอยู่ข้างหน้าก็เลยปาดมาขาหนึ่งก่อน
มันมันแล่นเข้ามานี่แล้วมันเงินมาติดป่าได้ถ่าย
ขอเขียนจะขาหนึ่งเขียนอยู่บ่
เราเอามาไว้สวนบ่
ใช่แล้วบ่ฮู้กันติ
กินไหมส้มตำ
เอาเที่ยวสีเที่ยง
เนี่ยครับ
สุดแต่มัน โอ้นี่
นั่นละ
เต็มปากเต็มคำ
ไป
ใช่แล้ว เออนั่นว่าแล้ว
เราครับเผาไฟ
มาขอ
ฉัน
ไปนะ แค่นี้ครับ
ไปครับ